สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับ กับสาระดีๆนะครับ ช่องอู่ช่างนงค์กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับ กับการดูแลนะครับ แก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอู่นะครับ วันนี้เรามาดูแลรถ TOYOTA WISH ครับ อาการก็คือไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ ตอนนี้ผมได้ใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบนะครับ เข้าไปที่ 16 พินนะครับ แล้วก็จะมีไฟ VSC นะครับ TRC off เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์ปัญหาไปด้วยกันนะครับ ว่าสาเหตุนะครับ เกิดจากอะไรครับผม โอเคนะครับ เราจะเข้าไปที่ P05 นะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ได้อ่านนะครับ โอเค ลงนะครับ ผมจะสแกนทั้งระบบนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4ระบบนะครับ ก็คือระบบของEngine and ECT นะครับ ABS VSC TRC นะครับ SIS ABAC นะครับแล้ว Immobilizer นะครับ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ตรวจสอบแล้วนะครับ แจ้งว่าIgnition Coil A นะครับ ผิดปกตินะครับ ลักษณะนี้นะครับ สาเหตุน่าจะเกิดคอยสูบหนึ่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนลองดูนะครับผม ลองเปลี่ยนคอยเร็ว ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอยกันนะครับ
อย่างมาบังอย่างมาบังไฟเนาะ
ตามปกตินะครับ คอย A นะครับ ก็คือสูบ1นะครับ B 2 C 3 D 4นะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคอยนะครับ เป็นคอยแท้เชียงกงนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะ ใช้ของเชียงกงนะครับ ไม่ค่อยใช้ของใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นของแท้ศูนย์ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นของพวก ตามแอปต่างๆนะครับ บางทีซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ เคยทำคลิปทำอะไรไปให้ดูหลายทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตาดู นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดปกตินะครับ รอบของเครื่องยนต์ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเคลียร์โค้ดนะครับ เพื่อที่จะดูว่านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคอยไปแล้วนะครับ โค้ด ของคอยสูบหนึ่งจะหายไหมนะครับ เคลียร์นะครับ นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ใช้ Toyota Wish นะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ บางทีเรามีคอยนะครับ ถึงไม่มีเครื่องสแกน เราก็สามารถ ลองสวมแต่ละสูบได้นะครับสำหรับผมช่างนงขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณในการรับชมครับผม